อยากเจอตุอยังโอ้เส no. ียงอยากเลยมันเหมนเขาถูกเลขสองตัวแ้ะอยากเจอตือย uh. ัเอาแบบเป็นสองล้านอยากเจอตุยันงจะสัตนติ๋อขอต้อนรับนะครับผู้บริหารปรนี้นะครับคุณอาศรวงคประดุลต้องเป็งเลยอี่ สบายดีแอูเกียรกันสบายดีสบายดีแอฟฟูเกียรติทุกงานแม่หอมะลมะมะาินะบกับรสบายดีนะฮะอมความคืบาของมรลินหน้าโปนี้เงมอมเป็นไทยู่ใสนะครับอากจุจักกับวีจแฮปปี้เวนอยใจไหก้าวนาะ แรับแม่้มาูกับบริษัทแอนี่และแม่คมได้เลกิดความผิถับใจแล้วก็เลยเข่ามาสิกามาเรียนผู้กับบริษัทแอเมคือกูโม่ใช่ที่นแะครับใก้เองนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นคนมาจากไกลเรื่องเที่ยงเอกนะครับเป็นคนจากวัดกาลสิ์นะครับพีู่ มุกดาหานนะครับยูเนม่ยาขอเนี่ยนะครับมาตอนนั้นนะครับที่แม่นะครับประมาณปี1นงพัเกา87นะครับใกล้เกิดยูมุกดาหานนะครับแม่เป็นราชการคู่นะครับยูมุกดาหารดีนะครับเมื่อนี้แม่มานาวนะครับลุ้นเราอยู่ในน่าววันไหนไมนพูดสวยๆไปเลนคือมนานะครับเนาะเนานะครับกเลยุนะครับ่ามาลงงานกันเมื่อนี้ แล้วก <Philadelphia. S 1> uh, ็ม oh, <c oughs> <c oughs> ือเลยครับมือนี่ครับนะครับยังที่นาะนะครับเชิญครับเชิญขออนุญาตอ๋อนะครับแอียังเมื่อได้คู่กับแกไปหน่อยเดี๋ยน้องตาจะมันเก็นแย่ต่อมันน่ารักแน่เป็นก็เลยพูดอ่กันได้นะอ่าที่ว่าผู้ใดที่เข้ามาในมือนี้เนาะเป็นผู้ที่โสดดี ขอบใจคีณน้าเขาออมาขอบใจคีณน้าเขาออมาเนาะที่ว่าอ่าเอาขอกมาเจ้าสินัศึกษาเอาหูเราสิ่งที่เอามาเคยได้ยินหรือเคยได้ฟังมาแต่ก่อนข้าพเจ้าคิดว่าทุกคนอยู่ในนี้เนาะจะบ่ได้เคยได้ยินแรือเบ่เคยได้ฟังอ่าจากคณะสภาพหรือบัตถุที่ฆ่าชิมพิลีซิสุ์อันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าเขามีอยลูเขาเป็นอันดับหนึ่งของโลกเขามา ต้องตามกฎหมายอโยลาวเนาะอันนี้คือบมมีการเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นตัวเราปีเนี่ยพี่นี่เนอะอยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาเราส่งได้ไปทั่วประเทศฮอสซอน่ะอเมริกาส่งไปได้สบายตัได้ที่กฎหมายเนาะอันนี้นะนี่แหละที่ว่าเขาได้เรี่ยวกับภาษีทางไปเที่ที่ว่าดีใจเนาะดีใจน้บรรดาท่านบรรดาท่านที่ได้เข้ามาเสียสนะ คืว่าคนิี่ซักผิวคือคนที่เคนคือคนที่เคยกินจำเปือนเกิดมาได้สาวหาปีอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยเนาะแต่เพิก็ย้ายเพื่อ บริษัทของเขาเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกนะเป็นบริษัทน้องนะบริษัทใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเนาะคือบริษัทที่แบบอ่ามีความเสี่ยงอันดับที่หนึ่งเขามีความเสี่ยงทุกอย่างวิ่งแต่ของซิดีที่สุดอันดับโลกโดนอีนาะอ่าความเจ้าก็คิดว่าเกิดความประทับใจถึงวัาพั่แม่เนาะมือแม่มีแผลมี่มังกรแผลของเ้านที่ขาวมังฟ้า เป็นเกียร์อันจริงไงต้องเจ้าแป๊วันเกีองตัวเรามีโอมโอมใจเลยเข่ามาเนาะอ่ะขาเป็นอเจะขอแนะนำเนาะเดือดตข้ามาหลบแมเอาเดี๋ยวอยากให้ด like ูการได้เห็นต็นรับเป็นโอมโอมใจมาเป็นแห่ติมันตไมาเป็นแก่ดีอ่าแห่เกียร์ครับของประสูแ่นนี่เนาะแดนตัวเราเะ็นยูบบบเป็นไปแห่ แล้วมาเรียนกับเจอ่าให้ทุกการเป้นม่นู้แล้วก็นอนใดๆเต่ละแม่ยืนตื่นนอนหาคะเจ้าพ่อแม่ชื่อไรนาองตาที่หน่งแล้วคนแม่ดีแล้วเสี้ยมีไปมาอดีตอ้ากมาค้นแคสอนแล้วเนี่ต้องใส่แม่แน่ล้วอใจคุณแม่ชุดย้อนนาอคุณแม่ของพาวมีแหละเป็นยันเสียแลเวลามาเป็นเหมีย 对，看五第三。三三三 เน่ะเนินแห้เก uh, ียรตว่าห่วงเนาะอันนี้ก็คือเป็้ทป่อ่ากุหลากผูงใหย่่ว่าเป็นพมโพมไในห่งหนาอแรกรเป็นตัวดีนาเดือน้าเขาลกแผลอื่นอ็จะได้นคือแผลชตะวักเกศของพวหเ้าแนเอื้อแผลชตะวักเกศของพวกน้าเพินให่ความสนใจกับสุขภาพเพินแห่ความสนใจภาตงนกี่แ่ังกวบาย วัตลุโลกวัตโลกเนาะแต่ว่าบริทัาขาเตร์่องนมีของติดติดดีเัาไดมเราบโนเูดีไหมคร เอ็มพีเอ็มมามีทุกอย่างตำแหน่งมีทีมที่สุขยางก็ได้นะว่าเลอกทั้งทีที่อย่างคาราบโลแค่เด็กๆหน่อยแต่เด็ไปเดียวอันนี้คือคอนิชั่นที่ให้โอกาสให้โอกาสสำหรับคนเท่าไหร่ก็คือสำหรับอทางพระเจ้าเล็กของเราเองนี่เนาะท้าที่แบบนี้เป็นยามีป็นยากเราเกี่ยวกับเตะแต่บริษัทแคปปี้เอ็มพีเอ็มให้โอกาสให้โอกาสทาพระเจ้าในทีเพื่อยก

อามทุกอย่างอันนี้จะเกิดความประทับใจเนาะเมื่อนี้นี่ทางคนทอกท่านจะได้เรานำเรียได้อีกทีมีทางคนที่เมื่อที่ได้ลองใต้ตักอนแะ่เพิ่์ตตอบโจทย์ได้ดีเนาะมืนี้ทาเาจะหูสิ่งติดีดีลายสิ่งหลายอย่างจากบริษัทแฮปปี้เฟเมนาะบริษัทแฮปปี้เอฟมของของเทาเป็นบริษัทที่ใหญ่เนาะือว่าเพิ่นขย้ายเข้ามาประเทศเราไปแแสนที อยู่นครหลวงเป็นอยังนี้ในแตปีแล้วได่ผู้าผู้จักแม่ว่านี่และสาขาที่สอเป็นไะไรไปนครรุงเจับตาเนาะนครเจ้าประทัเนาะนี่แหละสาขาที่สองแล้วสาขาที่สามเป็นตะขายเป็นเจ้ขวบเออาขาที่สามแต่สาขาที่สี่ของัวเอานี่แหละเป็นสาขาตีงา ลางการไปเยี่ยมมาแล้วตะะวันนีหาไปเยี่ยมมาแล้วาคขาตีดูดเต้นทีซุนชกันเป็นเมืองสวรค์เปิดบ้านนี่เลยดาวมาสวรสด์จะไดสาขาที่งามแ้วเมือที่เปิดวันนีัดงุกหนดเนาะอยากได้านแ่ใหได้ไปกนลุมโซ่ลุมไซเซนในกันเอณแม่เกิดเ็กไปรวมใจในก่อนบรยได้เนาะอันนี้ก็คือเป็นสาขาที่สวรสด์นาเกตของกเรา แต่เมื่อนี้เนาะเพิ่อจะให้โอกาสให้โอกาสผู้บริหารระดับบริษัทระดับสูงเปิดม้านให้โอกาสของเราว่าอยากให้ผู้ก่อนเนาะเอ้าจะไม่เปิดบริษัทเอ้าเปิดบริษัทยังเทากัยังผู้กับผลิตภัณฑ์แล้วผู้สินค้าแต่เปิ่บมาให้โอกาสให้เอาผู้ก่อนกัแพงดิสภัณฑ์เลยผินค้าเนาะแเพื่อเพิ่นยัง มีใจใจเยอะข้าพเจ้าไเห็นคนีหุ้ยประทับใจประถับใจหอคนใจดีขัญเงียนเป็นลูกกันตั้งยเป็นทุ่งิ้มองยางในชีวิตเลยนะเป็นผู้ดีใจดีเป็นผู้ที่อยางเธอยแกนี่เป็นยากเอาไหนี่เป็นห หลักกาสาชิกวาพู่ครับพู่แหงนะครับในส่วนตเียนาเลยนะครับหลักการที่ไหลได้นะครับส้มใส่สินค้าหลัดีนะครับเกิดมือดีในที่การขยายเขียไปนะครับจะคิดีในเรื่อเชิญนะครับเชิญนะครับเชิญนะครับแตจะเป็นโครการจะเป็นทุกท่าปะทะนะครับเป็นคนไทยนะครับท่าปะทะสุจิตสัตเทิดไทยนะครับหละการลอกปะทะครับท่านอารยาสัไยนะครับ แลกับมีดนะครับผู้ใต้นะครับทั้งสองท่านนะครับตอนนี้นะครับในรอบบัลลังนะครับผู้หนึ่งเฮียนจบจากฝรั่งเศสนะครับผู้หนึ่งจบจากอเมริกาดานะครับมาเพื่อมาพัฒนาครับเดียนนะครับมาทำวงกรามทัพัฒนาเทศก่อนมาหาปีแล้่ยวนะครับบททดสอบเนี่ยของทานทั้งสองจะคือนี่เลยครับสถานการณ์โควกวีปีพักมาครับใรอบบัลลังกนะ่งนะครับหลายๆท่านทั้ง อายุเพิมาก3ปีบ้านช่วงต่อจากพอจากแม่พอแ่อกินมากนะครับเพื่อนกับแม่มาทำแฮปปีเ้พเพ,พ,พยียบนะครับพอเพื่อนหมอบตให้กับลุกสายเนะครับเดือน6ปี2 0 1 9หมอบเเยียบต่อในวันนี้นะพ่อกับแม่อัดยุงกันเลี่ยงหลานบอขากรสุกต้องเบิ่งลาลูกสายสอง15บริษัทหอบตเดีอนปี2012 สองลช่วงต่อจะพอในอายุสักสาปีเงี้ยจบมากับ่วงต่อหลายคนหลายที่ไว้สิเป็นแบรดพอร์ตอะไรพประมาณเนี้ยแต่เด็กมากพึ่งใหญ่มางแต่เพิ่นเกิดมาก็เกิดมาพออายุแฮปปี้เห็บเดียวอายุแต่น้อยก็ได้ยิ่งโอกาสสัมผัสก็เลยเห็นเหตุอนนะครับที่ว่ามันมือนตั้งใจบริหารแฮปปี้เห็บครับเติบโต นะครับธุรก,กิจขยายเติบโตขึ้นในช่วงโควิษ3ปีครับไปหอมอปนีเติบโตขึ้น3เท่าเซนต์บนมือสวยนะครับแบตเลี้วที่สัมพัญครับในช่วงสถานการณ์โควิดเนาะหลายๆบริษัทหลายๆกิจการนะครับข้าจับปิดพยรถยงต์นารงานแม่หมอแต่แฮปปี้เอ็มเหียบเข้าในช่วงเติบโตนไปเรื่อยๆที่เฮ้าเติบโต3เท่าเซนต์บนมือสวยนะครับ ลงทในการลงทุนนะครับหนึ่งมีโรงงานเป็นของเจาะมูลค่าเกือบรลอยล่านป่ทในกลุ่เถี่ยมลดส่วนมีโรงงานเถี่ยมนะโองยปัจจุบันที่แล้วผ่านมาปัจจุบัน3ปีแล้วเขามีโรงงานเป็นของยุงเถโรงงานส่หลเขาตั้งช่ารเงื่อนแต่ของเขาตั้งอยู่ในกลุ่มเพี่ยมเป็นงิเขามีโรงงานเป็นของจา ขบคุณผู้นับหาครับแม่ค่าหลายโตเพราะขายดีขายดีขายดีนะครับเจ้าของธุรกิจเริ่มอยากลดคุณภาพหาลงผู้นับหลงแม่แม่แต<ม>่แค่เพียงอย่ครับเพิ่งเปิดมาสองหน้ามีแล้วเพิ่อพอได้เห็นทูจิอื่นเพิ่เห็นอาชีพเดียวลูกหลักลูกเพิมม่ ขาเวลาส่วงต่อหลานเพื่มเขาเวลาส่วงต่อก็เห็นธุรกิจอื่นครับก็เห็นอาชีพอื่นนะครับพวกอย่ทุกคนเขาเห็นอย่างเดียวอย่างเดียวแต่กูเสียใจนะครับเพราะนั้นคุณจะเห็นเพราะวกาบัตรพวกหลัเห็นที่สุดนะครับอันที่สองครับมีการไปลกทุนครับเปิดสำนักงานอยู่ภาคใต้ของประเทศก็คือจะประส่งมาเพิ่มใหญ่ในร้านไหนติดกับเช้ติดกับใช้แดดมาได้สิไปลกทุนนะครับ ซื่อที่ระกาศนะครับสำนักงานใหญ่ลงทุนเอกกางเมืองนะครับลูกค้าศิลป์ตลาดตัวมื้ส่วนเสื่อหน้าในนะครับลาพ่อครับนะครับมาลงทุนเปิดสาขาหลายเอ็ดหลายเอ็ดจะขึ้นจากพุทธาทัดไปก็จะเป็นหลายเอ็ดนะฮะตีใหญ่นะครับจากบ้านเขาไส่กัมาสองสูงนะครับจะเปอยู่สาขาแฮปปี้เปลี่ยนนะครับใหญ่ที่สุด นะครับในภาวิทยาลยนะครับเมื่อที่ยูไยเขาเป็นสองไรวันเนาะแต่ยรวรามเปิดที่ตาตับดูการเมืองีกับโคกิดสัตฟังตกาไปท่วมโขเข้าสารอาฟิศเองมุ่น้ารล่อยหาศิลาบาทเป็นผู้เสียิเขาก็สารเล้วยเดือนสามปีนีเขาก็สารเลี่ยเดือนสามปีนะครับเขี่ยะรเสารล้วยนะครับยังต้อง ที่สองทัครับนอกข้อดที่จะทำในช่วงโควิดนะฮะบริษัทเดียมรพิการอมกแบบน่าโริการนะครับลุกโดยแต่นะแฮปปี้เดียมที่จะขยายเติบขึ้นตมขนแขาเยนะแวยบริษัทยสาขาที่แต่ที่เขาตอนนี้นะสาขาแรกตอนแรแบบสีเดียวสาขาแรกเขาต่างอยู่เขาเกินเหยียดนะยูนิเทลลุกแต่สินนะครับนะ บริษัทเปิดสองหอสอนะครับผ้านไมได้ปีเป um ็เกิดปัญหาลูกค่าไร่พุมองจอรลโกวไมีได้ได้ง่ายไปเปิดยู่ก่อกนะครับต้มถั่มันะเราอบุญตอนะครับแต่ไก่ลรกหมอนะคนนรับเดนสองหอกสามสัเปิดบริการได้บมานเปีครับคนหลายต้อง่ายเห็นฐาชทีไป แต่ตอนโควิดมาเขาก็เลยก็ให้ใหญ่หลังโควิดแล้วครับเยแกแอีที่พีเ็บเยรังไห่ัดหนักแกะหม่ดีตัอยี่วงไหนนะครับสีลำดวนแนนสินที่พี่เยบเสร็เหลือเพื่เดิมสาขาตงนยู่ในการเงื่องนะครับวงวิจัสองขงการเิ่งองที่เ้ิมีเส้นนิการหลายทอดใหญ่ก็สองของแล้วยอดเงนคนหลายนลม่บังยู่นะครับรอบนี้เปิดนะครับซีสอง นะครับสาั่นเลยแต่ีเต้อไปซิ่รก็คือสที่จอลต้องสะดวสบายเต้องไปยากนมนะครับเพราะฉะนั้นที่ห้องเปิดยู่หมองสีน้ำดวนนะครับกตคือมีหมองจอลงเป็นเองจะองได้ลดยังไเพราะว่าอได้ถสาสันนะครับจัดได้อีกหลายเพราะดัดแปลงพีมพเหยียบลบชุดขยายขยายเพื่อรองรับการเรื่องกรบโดผมมือสวด่เสยนะครับ แล้วล่าซุดโค้งพึคืนไปนะสาขานะครับสา,สา,สาขาเขาบอกว่าเป็นสาขาที่แบบว่าความรุ้ใจของประเทศลาเพาอีกสาขาหนึ่งเือทีาคเหนือของลาวของมานีแม่ตัยูสแควรแ่แข่งยันกวาแข่งเส้ยกวาผู้ใดผู้ใดมีมูมีคนอูจแข่งเสียควางนะครับยูแวหยัม่ไังังไง่่ยงับัั่ เปิดมิเนก่นราต้องบอกว่าห้องการยักาดตกแดงแต่พกเต็มชื้อโดยลูกค้าไปยังเพาะใตกแต่งหกืุดไปมางาาบอกว่าคุณไกลคุณไกลสิตกแต่งจังไหนมือแดกกับลูกค้าเขาเต็มมือได้กับลูกค้าเขาเต็มดยสร้างแต่เช็ดเปียกจังเลย ยอดขายนะครับเดือนเดือน <Okay. S 1> นะครับเกือบสองล้านบาทแล้วยูซี่หวเปิดเข้าก็ได้สาเดือนเตสุดๆเยโอ้สุด oh, ยดาานวดาานไหนท่ันเปิดนี่ยสวเขียนไล่โคต,ตรออก่าลูกสวรรคตะเขียนแม่ของมิถึงนคตรเบิ่งสาขาเองติดอยู่หนาเดินย่มท่าสะดวกวดีหรือดีดีอว่าดีตู้สุดๆเลยนั้นยังพอนะครับเข้าวัวทันเด็ส่าริกาเาขอรุักแงกวาดีเล เสียบหัวยแีพรมีเวลาตกแต่งแดีหรือด okay. ีโฆษณาและทบผู้ใดกลาไปไกลมากแวนเปแหวนภาวขนาดเปิดนะครับบริการหุ <S 6> <S 6> <S <S um volunte, so ่้าได้ดีหรือดีไหมดีเาเ่อดแแอปเี่ยมแน่นะครับชวนมือไหนเปิดหน้ามือไหนเข้าอุ่นมือไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผานท่าน ท่านได้สึดนะครับทา้ง่อส so ุดหัวาก็พัปรูกษารับแม่แม่ให้ดูทีก่าเมือได้สะดวกนะครับตอนหลงก็แน่นมุงาน่นักบาเข้าจัดแน่นเปิดดีหรือดีไม่ว่าดีมัรู้สึกเ่อแฮปมี่เยียมเลย